ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Fisch วันนี้นะครับทาง map Fisch นะครับได้มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเจ้าปลาแมวเนาะตามที่เห็นเลยนะเพื่อนๆเจ้าปลาแมวเนี่ยก็จะมีเสียงเพลงออกมาจากผนังเนาะวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปตามหานะครับเจ้าปลาแมวนะครับว่าหายังไงถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลยก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับอย่างแรกนะครับเราก็ต้องไปที่โลก2ก่อนเนาะเพื่อนๆส่วนใครที่อยู่โลก2อยู่แล้วนะครับไม่ต้องมาเนาะแต่ส่วนใครที่อยู่โลก1เนี่ยก็ให้ไปที่เกาะเทอราฟินเลยนะครับพอเราถึงเกาะแล้วนะครับก็ให้ไปคุยกับ NPC ที่เดิมเลยเนาะ แล้วก็อย่างต่อไปที่เราต้องหานะครับต้องหาเจ้า Animal Pool เนาะเพื่อที่เราจะตกได้ปลาแมวนะครับไปใส่ในห้องใต้ดินนะครับก็การที่จะทำให้อีเวนต์ Animal Pool เกิดนะครับก็คือต้องทำให้อีเวนต์ช้างเกิดก่อนนะครับโดยการที่เหมือนเดิมเลยเนาะใช้โทเทม smoke กับใช้โทเทมฝนในการเรียกนะครับ พอช้างเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวอีเวนต์ Animal Pool เนี่ยก็จะตามมานะครับจุดเกิดก็จะอยู่ที่เดิมเลยนะครับหลังเกาะ Lush Grove เนาะก็ระหว่างรอนะครับเราสามารถตกเจ้าหมึกช้างเล่นไปก่อนได้เนาะ นี่ไง พูดถึงก็เกิดพอดีเลยเนาะ ก็จะอยู่ในส่วนของ อีเวนต์ Animal Pool ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาตกให้ได้เจ้า ปลาแมวกัน ปลาแมวน่าจะบวกสักไม่10ก็15ประมาณนี้ น่าจะบวก10หรือเปล่าอันนี้ยังไม่ใช่นะเพื่อน หรือว่า-5หรือว่า-5กัน ไม่ใช่แฮะเป็นแพนกวิน ก็มาตกเก็บ อีก3ตัวที่เหลือพอดีเลยเนาะ ผมยังเก็บไม่ครบนะ ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ปลาแมวเนาะ นี่ไงผมได้ละปลาแมว ก็พอเพื่อนๆตกได้แล้วนะครับก็ มาที่เกาะ เวฟโบนเลยเนาะแล้วก็มาคุยกับ NPC ที่เดิมเลยเพื่อที่จะกลับไปเกาะแรกนะครับ ก็พอเรามาเกาะแรกแล้วเนาะก็ให้ทำการสปาวเรือเลย แล้วก็ไปทางเกาะ สเตติลนะครับแล้วก็มาสโกประหว่าง2เกาะนี้เนาะ ก็ตรงไปเรื่อยๆ พอเราตรงมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นซุ้มอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็ผ่านซุ้มไปเลยแล้วก็ตรงไปเลยนะครับจะเจอเกาะเกาะหนึ่ง เกาะก็จะอยู่ทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับ ไม่ไกลมากนะครับจากซุ้มเนาะเพื่อนๆก็ขึ้นไปบนเกาะเลย แล้วก็จะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ลงไปเลย เราก็จะเข้ามาใน ห้องใต้ดินเนาะ แล้วก็เราก็เอาปลาแมวที่เราตกได้นะครับ ใส่ไปตรงนี้เนาะ ชึบ achievement เราก็จะเสร็จ แล้วก็จะได้เจ้าปลาแมวเนาะมาเป็น นาฬิกาอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย